ตลาดหลักทรัพย์ โทรมาหลังตลาดปิดได้พักเดียว บอกว่าให้ตัว P นะฮะให้ตัว P ถามว่า <coughs> จะไม่ดูเหตุผลเลยเหรอ สิ่งที่พูดออกมาได้เต็มปากกับพนักงานผมก็คือ มันเป็นนโยบายจะที่ต้องให้ ใช้คำว่ามันเป็นนโยบาย แต่ข้อเท็จจริงเป็นยังไงไม่รู้ หลักการเป็นยังไงไม่บอก แต่เป็นนโยบาย โอเคทำไงได้ เมื่อสักครู่นี้ตอนหกโมงครึ่ง เราเพิ่งได้รับให้กรอกว่ามีอะไรไหม คือให้ P ก่อนแล้วก็ค่อยให้มากรอกเหมือนเดิม สรุปการประชุมกันเมื่อวันศุกร์ไม่มีผลใด ๆ ทั้งสิ้น <coughs> ไม่มีผลใด ๆ ทั้งสิ้น ในการร่วมกันแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นและการมองข้อเท็จจริง สงสัยอะไรก็ควรจะพูด หรือหาหลักฐานมาดู สรุปก็คือเป็น P ไม่เป็นไรครับ <coughs> นี่คือ P ที่สาม <coughs> แต่เสียดายตรงที่ว่าให้ P ก่อนถามอีกแล้ว โดยให้เหตุผลว่ายังไงก็ให้ ต่อให้ตอบยังไงก็ให้ เพราะเป็นนโยบาย